สวัสดีค่ะ โค้ชไก่นะคะสำหรับวันนี้ เป็นวันที่3แล้วนะคะสำหรับไลฟ์สด สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงประโยคที่3ของการเปลี่ยนตัวคุณให้เป็นคนใหม่ภายใน 21 วัน วันนี้ เรา จะมาคุยกันก็ หัวข้อต่อไป หรือประโยคที่3ของการที่คุณจะเปลี่ยนตัวคุณให้เป็นคนใหม่ภายใน 21 วัน คือ คุณ ภูมิใจในตัวเอง ภูมิใจในตัวเองถือว่าเป็น ประโยค หรือมีส่วนสำคัญมากใน ที่จะกำหนดชีวิตของคุณ นะคะคนที่มีความภูมิใจในตัวเอง เขาสามารถที่จะประสบความสำเร็จ แต่คนที่ขาดความภูมิใจในตัวเอง เขาจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต คนที่มีปัญหาเรื่องของ ความภูมิใจในตัวเอง เขาจะไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง พอคนเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเองแล้ว เราก็จะกดตัวเราให้ต่ำลง แล้วเราก็จะยอมรับกับคนอื่นที่เขา ประสบความสำเร็จ เขามีเงินมีทอง มีรถ มีบ้าน ที่ใหญ่โต แล้วเราก็มาเปรียบเทียบกับตัวเราว่า เรา อยู่แค่เนี้ยก็พอละ ทำให้เราไม่เคยคิดที่จะพัฒนาตัวเอง คนไม่มีความภูมิใจจะมีพฤติกรรมก็คือ เป็นคนที่ อ่อนไหวง่าย เสียใจ มีเรื่องเข้ามากระทบนิดหนึ่งก็ เสียใจ เป็นคนจิตตก จิตตกอ้าวครูนี ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม จิตตกเป็นคนคิดมาก กลัวการเข้าสังคม ไม่กล้าที่จะเข้าไปพูดคุยกับคนอื่นมักจะเป็นคนที่เก็บตัว ยึดติดกับ วัตถุ บางครั้ง จะตัดสิน คนจากวัตถุบางคนจะเปรียบเทียบตัวเองว่า คนที่ มีความภาคภูมิใจต้องเป็นคนที่ มีเงินมีทอง มีชื่อเสียงมีทรัพย์สิน แล้วก็จะพาตัวเอง ไปหาวัตถุ เช่น ใช้ ของราคาแพง ใช้ของแบรนด์เนม ทั้งที่เศรษฐกิจของเราหรือว่ารายได้ของเราเนี่ยยังน้อยไม่สามารถที่จะใช้ สินค้าที่มีราคาแพงหรือเป็นสินค้าที่เป็นแบรนด์เนมนะคะ เป็นคนที่มีความลังเลใจไม่กล้าตัดสินใจ ชอบเป็นผู้ตาม ไม่กล้าเป็นผู้นำ เป็นคนที่ยอมคนอื่นแล้วก็ เอาใจคนอื่นเพราะว่าเราขาดความภูมิใจในตัวเอง เรามักจะชอบให้คนอื่นเป็นผู้นำสำหรับคนตัวเราก็จะเป็นผู้ตาม นะคะซึ่ง ก่อนหน้านี้ ตัวโค้ชก็เป็นเหมือนกัน คือไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าแสดงออกเพราะว่า อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของสภาพสังคมของคนไทย ที่ คนไหนที่ แสดงออกกล้าแสดงออกกล้าแสดง ความคิดเห็น จะถูกมองว่าเป็นคนที่ก้าวร้าว ก็เลยทำให้คนไทยเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออก สังเกตดูนะคะ เวลาที่ในห้องประชุม คนที่เข้าไปประชุมทุกคนจะเงียบ เพราะว่า เราไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าแสดงความคิดไม่กล้าที่จะเสนอ สิ่งดีๆ แต่พอหลังจากออกไปที่ประชุมออกจากห้องประชุมแล้วเนี่ย ทุกคนจะพูดออกเสียงความคิดเห็นของตัวเอง ทั้งที่เขาให้อยู่ ในที่ประชุมคนไหนที่มีความคิดเห็นหรือว่ามีข้อเสนอแนะดีๆก็ให้เสนอแต่ เราจะไม่กล้าเสนอ นะคะนี่คือจุดอ่อนของคนไทยที่ เราขาดความภูมิใจ แต่ถ้าเป็นคนอื่นเช่นเป็นฝรั่งหรือต่างชาติเราก็จะ ยกย่องชมเชยเขาว่า เขาเป็นคนเก่ง พอเป็นคนไทยหรือ เป็นคนไทยเนี่ยก็จะมองว่าเป็นคนไม่เก่ง นะคะก็เลยทำให้ประเทศของเรา ค่อนข้างที่จะพัฒนาช้า การที่ เราจะเป็นคนที่มีความภูมิใจในตัวเอง มันจะต้องอาศัยเวลาในการสะสมความภาคภูมิใจ บางคนบอกว่าตั้งแต่ตัวเองเกิดมาเนี่ย เราไม่เคยภาคภูมิใจ ให้เราหันกลับไปดูตัวเองนะคะ ไม่ว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำสำเร็จเช่น เราจบการศึกษาระดับ ปวช ปวส หรือปริญญาตรี ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว เรามี ครอบครัวที่อบอุ่นเรามีรายได้ที่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวของเรา ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแม่บ้าน ทำงานอยู่กับบ้านดูแลครอบครัวดูแลสามีดูแลลูก ทำอาหารให้ลูกทานทำอาหารให้ครอบครัวทาน บางคนอาจจะทำอาหารอร่อยจานนี้อาจจะทำส้มตำปลาร้า โอ้โห แซ่บอร่อย สามารถที่จะ ทำขายได้ ก็ให้ เราภาคภูมิใจในตัวเรา แล้วมันก็ค่อยสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจะทำให้ เรา เป็นคนที่มีความภาคภูมิใจ มันยากไหมคะ คิดแล้ว ไม่เป็นเรื่องที่ยากเกินไปสำหรับทุกคนที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่มีคำว่าสายสำหรับการที่จะเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าคุณจะอายุ40 50 60 70 80ถือว่าทุกคนสามารถเริ่มต้นได้สำหรับโค้ชไก่ก็ เพิ่งจะมาเริ่ม เมื่ออายุมันเกือบ50ถามว่าสายไหมโค้ชมองว่า มันอาจจะช้าไปนิดนึง แต่ถือว่ายังไม่สาย ตอนนี้มีความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองที่ คนตัวเล็กๆเป็นลูก ชาวบ้าน อยู่ในชนบท อยู่บ้านนอกถ้าพูดตรงๆก็คืออยู่บ้านนอก สามารถที่จะ นำเอาความรู้และประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยมาถ่ายทอด ให้กับ ทุกท่าน และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่เรานำเสนอไปเนี่ยสามารถคุณ หรือว่าหลายๆท่าน สามารถนำเอาไป ปรับใช้กับตัวเองก็จะทำให้รู้สึกว่า มีความภาคภูมิใจ มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ นะคะ ตอนนี้เรามาเริ่ม วิธีการสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเอง เราจะต้องเข้าใจตัวเอง ยอมรับตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเอง และคนอื่น ต้องเห็นคุณค่าตัวเองและคนอื่น เพราะว่า และที่สำคัญก็คือเราจะต้องเคารพตัวเรา เคารพการตัดสินใจของเราและเคารพการตัดสินใจของคนอื่น เพราะว่า ส่วนมากที่ คนไทยเราอะเอาพูดง่ายๆที่เรามีปัญหากัน เพราะเราไม่ถูกเลี้ยงดูหรือว่าส่งเสริม ให้ เอาความคิดมาแชร์กัน มาประมวลหลายๆความคิดมาประมวลกันแล้วก็เลือกวิธีที่ดีที่สุดแต่ว่าเรามักจะ คิดแต่เรื่องของตัวเอง และก็ไม่ได้สนใจความคิดของคนอื่น มองว่าความคิดของคนอื่นเนี่ย เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องของเราถูกต้องคนเดียว ขอให้ปรับนะคะ ขอให้ ยอมรับ ตัวเอง ยอมรับคนอื่น และจะทำให้ชีวิตของคุณและก็สังคมของเราเนี่ยมีความผาสุก มีความสุขนะคะประเทศของเราก็จะมีความสุขไปด้วย เราจะต้องให้ความรัก และก็ความเมตตาต่อทั้ง ตัวเราเอง และคนอื่น ตัวเรา ข้อหนึ่งที่โค้ชบอกว่าก็คือเราจะต้องรักตัวเอง แล้วก็ให้อภัยตัวเอง เป็นเรื่องสำคัญและที่ข้อสุดท้ายข้อที่3ก็คือ เราจะต้องมีความภูมิใจในตัวเอง ไม่ว่าคุณ จะเป็นคนดำ เตี้ย หรือว่าสูง ผิดปกติ ขอให้เรารักตัวเอง การที่จะเกิดมาเป็นคนในโลกนี้ มันไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย พอคุณเกิดมาแล้ว เราทุกคน จะมี เขาเรียกว่า จะมีความพิเศษ ในตัวเองทุกคนมีความสามารถ หมด นอกจากว่าคุณจะรู้จักที่จะนำเอามาใช้ หรือ ไม่สามารถที่จะนำเอามาใช้ มีคลิปที่โค้ชประทับใจมาก จะเป็นคนที่ไม่มีขาแล้วก็ไม่มีแขน เขาสามารถที่จะพัฒนาตัวเอง ช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่าง เพราะเขามีความภูมิใจในตัวเองที่เขาเกิดมาเขาเป็นแบบนั้น ถึงแม้เขาจะไม่มีแขนมีขา เขาสามารถที่จะ เป็นนักพูด สร้าง แรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลก และที่สำคัญ เขามีครอบครัวที่อบอุ่น และก็มีลูกน้อยด้วย เขาเห็นแล้วแบบ โอ้โห เรา มีครบ32ประการ แต่ทำไม เราถึงสู้เขาไม่ได้ เพราะว่าเขามีความภาคภูมิใจ แล้วก็เขามีความพยายามสูงในการที่จะ พัฒนาตัวเขา เราจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเรา มีความรู้สึกถึงการเป็นเพื่อนที่ดีต่อตัวเรา เวลาเรามีปัญหา เราจะต้องปลอบใจตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง อย่ารอความหวัง ที่คนอื่นจะมาให้กำลังใจเรา ถ้า ยิ่งเกิดว่าเราหวังแล้ว แล้วคนที่เราหวังว่าเขาจะมาให้กำลังใจเรา แต่เขาไม่ให้กำลังใจเรา ไม่พูดให้กำลังใจ ยิ่งทำให้เรา มีความรู้สึกแย่ลงไปอีก คนที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุด คนที่รักเราที่สุดก็คือตัวเรา นะคะ ตัวเราเป็นคนที่ จะทำให้เรา จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวก็ได้ ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือการที่คุณจะเป็นคนมีความภาคภูมิใจ คุณจะต้องอดทนต่อคำ วิพากษ์วิจารณ์ ในด้านลบ ให้เก็บเอาคำวิพากษ์วิจารณ์ในด้านลบเนี่ย มาเป็นบท มา เขาเรียกว่าอะไรนะคะเขา มาเป็นกำลังใจ ที่จะพัฒนา บางครั้งเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเห็นว่าข้อบกพร่องของเรา มีอะไรบ้างแต่คนอื่นเขามองเห็น หรือว่าเขามีวิสัยทัศน์ที่แตกต่างจากเรา มีความคิดเห็นที่แตกต่างจากเราเราสามารถเขาพูดแล้วเนี่ย ให้ยอมรับและก็นำเอามาปรับปรุงในตัวของเรากับตัวของเราทำให้ตัวของเรายิ่งพัฒนาขึ้น ยิ่งเป็นคนที่มีคุณค่ามากกว่าเดิม นะคะ และอีกข้อหนึ่ง สิ่งที่สำคัญก็คือว่า เรา อย่าได้นำตัวเราเนี่ย ไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะว่าคนเราเกิดมาไม่เท่ากัน ฐานะทางสังคม ไม่เท่ากัน บางคนอาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำบุญมามาก ชาตินี้เลยเกิดมาเป็นคนที่ อยู่บนกองเงินกองทองเป็นเศรษฐี พ่อแม่ร่ำรวยมีเงินมีทอง บางคน หรือว่าคนส่วนมากที่เกิดมาในครอบครัวที่ ฐานะปานกลางหรือยากจน เราต้องยอมรับ ในสิ่งที่เราเป็น แล้วก็ภาคภูมิใจในสิ่งที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์ และความสามารถของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน บางคนเกิดเป็นลูกคนที่มาจากครอบครัวยากจนหรือครอบครัวปานกลาง สามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นระดับเศรษฐีหรือมหาเศรษฐี เพราะว่า เขามีความภาคภูมิใจตัวเอง เขาไม่เคยกดตัวเอง เขาไม่เคยทำให้ตัวเองเป็นคนที่ตัวเล็ก เขาจะพยายามพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่หมายถึงว่า มีความคิดใหญ่ มี การมองภาพใหญ่ๆ แล้วก็จะทำให้เขาประสบความสำเร็จ สำหรับวันนี้ เป็นประโยคที่3นะคะ ประโยคแรกคือ คุณรักตัวเอง และเผื่อแผ่ความรักให้กับคนอื่น ประโยคที่2คุณให้อภัยตัวเอง และพร้อมให้อภัยคนอื่นเสมอ ประโยคที่3สำหรับวันนี้ก็คือ คุณมีความภาคภูมิใจในตัวเอง นะคะแค่3ข้อนี้ ก็สามารถที่จะช่วยให้คุณเนี่ยเปลี่ยนตัวคุณเป็นคนใหม่ ในวันข้างหน้าเนี่ยเราจะอาจจะมาทำ เขาเรียกว่าให้คะแนนตัวเองในแต่ละหัวข้อว่า คุณรักตัวเองคุณอยู่ในระดับไหนระดับ1 2 3 4 5นะคะ สำหรับวันนี้ ต้องขอขอบคุณนะคะ สำหรับ ผู้ที่ติดตามหรือว่าชมคลิป ของโค้ชใน Facebook และก็ยิ่งที่สำคัญมากคือโค้ชมีความ ดีใจมาก ที่ YouTube แล้วก็มี วิว เยอะพอสมควร ทำให้ ตัวเองมีความรู้สึกว่า อยากจะทำ สิ่งดีๆที่มีประโยชน์ให้กับคนอื่น สำหรับวันนี้ โค้ชต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ แล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่พรุ่งนี้ก็จะเป็นประโยคที่ 4 ท่านไหนที่อยากจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ อย่าลืมติดตามถ้าคุณไม่ทันไลฟ์สดก็ให้ดูคลิปย้อนหลัง ทั้งใน Facebook เพจสร้างตัวตนจากคนธรรมดาและใน YouTube โค้ชไก่สร้างตัวตนจากคนธรรมดา สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณภูมิใจ ในตัวเอง คุณภูมิใจ ในตัวเอง คุณภูมิใจ ในตัวเอง คุณภูมิใจ ในตัวเอง